สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ ไอ ดี ที่สองนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเข้าเกมมานะ ไม่ได้เข้าเกมมาเต็มๆหนึ่งวันเลยนะครับ อ่า พี วี พี ก็ไม่ได้เล่นเลยครับ ไปเล่น เอ่อ วันนี้ผมออกไปข้างนอกมา กลับมาก็เกือบๆจะสี่ทุ่มแล้วนะครับ ก็ได้เล่นแค่ ไอ ดี ที่สามนะ อย่างที่บอกครับว่าพอมีสาม ไอ ดี ปุ๊บนะครับ ไอ ดี หนึ่งก็ไม่ได้เล่นนะ ไอ ดี หนึ่งนี่น่าจะจบที่ Master สองนะครับ ไอ ดี ที่สองนี่ก็น่าจะอยู่ที่ตำนานหนึ่งแหละ เพราะว่ามันลอยตัวนะครับ แต่เดี๋ยวไปส่องดูกันสักนิดหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวผมมาแจ้งเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับในส่วนของ อีเวนต์นะครับ อีเวนต์ถุงทองมันจะจบในวันที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ ก่อน สี่ทุ่มนะ ฉะนั้นเหลือเวลาอีก สอง วันนะครับ ก็คือวันนี้วันที่ สิบสาม นะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็คือวันที่ สิบสี่ นะ คือถ้าเกิดเป็น สี่ทุ่มก็จะเป็นวันที่ สิบห้า แล้ว ฉะนั้นเหลืออีก สอง วันนะครับ ถ้าเกิดใครที่คิดว่าจะเก็บไม่ทันแบบไม่ทันจริงๆเนี่ย ลองคำนวณดูดีๆนะ เพราะว่าเอ่อถ้าเกิดใช้ Ruby รีด่านเนี่ย มันอาจจะไม่คุ้มนะ มันอาจจะไม่คุ้มนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ทำแต้มกบเอ่อเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ พี ห้าร้อย ต่อทีมนะครับ มีน้องๆบางคนบอกว่า พี่ผมทำ พี หนึ่งร้อย แล้ว ทำไมมัน drop ไม่ได้เลย มันต้อง พี ห้าร้อย ต่อหนึ่งทีมนะครับ อ่า ฉะนั้นเนี่ยก็คำนวณให้ดีๆนะครับ เหลือเวลาแค่สองวันนะ คือมันได้ Ruby ทั้งหมดนะครับ อ่า สี่สิบ ก็คือจะมีสองอันใช่ไหม ก็จะได้ สี่สิบ ลองคำนวณดูดีๆว่ามันจะคุ้มไหมสำหรับการที่เราไปรีด่านนะครับ นี่ได้ตัวกาชาอีกหนึ่งใบนะ นี่ครับ แล้วก็รูนแบบสุ่มนะครับ นี่ครับ ก็จะได้เหมือนกันหมดเลย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ทำไมเริ่มด้วยตัวกาชา มีตกใจนะ อ่ะ เหมือนกันนะครับ ก็ไม่แตกต่างกันนะครับ สี่สิบ รูบี้นะครับ ทั้งหมดได้มา สี่สิบ รูบี้กับ สอง ตัวกาชานะครับ ก็ไปคำนวณดูเอานะ เพราะว่าด่านหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดรีมันใช้ ห้า รูบี้นะครับ เอ่อ ผมก็ไม่รู้อะว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะครบได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่ได้เล่นไปเต็มๆเลยนะ หนึ่งวันนะครับ แต่ว่าดีนะที่ทำครบเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาดู ภารกิจพิเศษนะ อ่ะ ครบไปแล้ว ครบไปแล้ว คำนวณเงินเอาแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีแบบเล่น อ่า เล่นจนครบจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็จะแจกรูนครับ ที่เป็น อ่า โมจิอัคคีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอ่ะ อ่า แจกแบบชัวร์ๆนะครับ เอ่อ อย่างละสามชิ้น ลองไปคำนวณดูนะ ว่ามันจะคุ้มไหมนะครับ โอเค ไปดู พี วี พี กันสักนิดนึง อ่ะ เนี่ย อย่างที่บอกนะครับว่าคะแนนลอยตัวนะครับ คือไม่ได้เล่นเลยตั้งแต่ทำคลิป Black อาร์ เอ็กซ์ นะครับ มันน่าจะดูน้อยใจหรือเปล่าเนี่ย เออ แต่ว่า Ruby ตรงนี้ลอยตัวจริงๆนะ เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าเอา ไอ ดี หลักมาไว้ตรงนี้ดีไหม เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยไปเล่นแต่ ไอ ดี สาม นะครับ ไอ ดี หนึ่ง กับ ไอ ดี สอง นี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวตีเข้าลีกกันสักนิดนึงนะครับ ก็ ตีครับตีครับถ้าเกิดเจอทีมสู้ได้แล้วก็ไม่รู้จักเนี่ยลองตีดูหน่อยละกันเออเดี๋ยวมันจะน้อยใจนะ ไอ ดี นี้ พามันขึ้นตำนานหนึ่งแล้วก็แทบจะไม่ได้เล่นมันเลยนะครับ จริงๆเล่นอยู่นะผมยังต้องเล่นนะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยอ่าเป็น ไอ ดี ที่สองครับแล้วก็พยายามจะปั้น ให้เก่งนะครับพยายามจะปั้นให้เก่งเพราะว่า คือเล่นแล้วมันกระตุกน้อยเออผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเล่นอยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับเครื่องเดียวกันทั้งสาม ไอ ดี นะอันนี้วิธีการผมก็ขี้เกียจจะพูดละเพราะว่าทุกครั้ง ที่แนะนำมีคนด่าทุกรอบเลยนะ ว่าแบบว่า ไปทำ ไอ ดี เขาหายบ้างนะครับมันเด้งไปเป็นนี่ป้อมแตกเลยแป๊บเดียวนะครับ อ่าก็เอาง่ายๆครับเอาง่ายๆคือ มือถือนะครับถ้าเป็นรุ่นทั่วๆไปเนี่ยมันจะไม่มีแอปโคลนนิ่งในตัวถ้าไม่มีแอปโคลนนิ่งในตัวเนี่ยก็จะเล่นได้ประมาณสอง ไอ ดี จริงๆมีวิธีอย่างอื่นนะครับแต่ผมไม่ถนัดไม่เชี่ยวชาญเลยจริงๆก็จะไม่แนะนำนะครับก็ไปศึกษาหาวิธีกันเอาเองครับบางคนก็อาจจะใช้วิธีสลับเข้าสลับออกกันนะครับซึ่งผมไม่ใช้วิธีแบบนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อพลาดเผื่ออะไรนะครับผมก็จะแบบว่าไม่ต้องล็อกเข้าล็อกออกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เล่นตามปกติไปเลยครับ ไอ ดี ที่หนึ่งเล่นในมือถือครับ ไอ ดี ที่สองเล่นในแอปโคลนนิ่งของมือถือถ้ามีนะครับเน้นย้ำว่าเป็น Android นะเออ iOS นี่ผมไม่รู้เรื่องเลยครับผมต้องไปถามแฟนผมอย่างเดียวเลยนะเออ iOS นี่คือไม่รู้เลยครับว่าทำอะไรกันยังไง รู้แต่ว่ามันก็เอ่อแอปมันไม่ค่อยจะรองรับ นะครับสำหรับ iOS เนี่ยเพราะว่าระบบการป้องกันของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกแอปทั่วๆไปก็จะ เล่นไม่ค่อยได้ครับ นี่ผมก็เลยใช้ Android เป็นหลักนะครับนี่ Black ครับ Black อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ทำมาค่อนข้างจะคุ้มนะครับ ไอ ดี สอง เล่นในแอปของมือถือแอปโคลนของมือถืออ่าเพราะว่าเอ่อมีหมดนะ Oppo มีนะครับ ASUS นะครับ ASUS ก็มีนะครับผมใช้ ASUS อยู่นะเอ่อถามจนแบบว่าขี้เกียจจะมาตอบแล้วนะครับผมใช้เอ่อ ASUS Zenfone สี่ Selfie Pro นะครับ ก็กำลังจะเปลี่ยนนะกำลังจะเปลี่ยนนะครับแต่เดี๋ยวรอให้มันมาขายนะครับอย่างที่บอกนะอดทนกันนิดนึงนะครับเออคืออย่าง ไอ ดี ที่สองกับ ไอ ดี ที่สามเนี่ย พี วี พี ยังไม่ค่อยมีปัญหานะยังลื่นอยู่นะครับแต่ ไอ ดี หนึ่งนี่ไม่ไหวละ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า จะแก้ยังไงดีมีบางคนบอกว่าให้ลองเอา ไอ ดี ที่หนึ่งมาเล่นในแอป Cloning ดู คือ ไอ ดี ที่สองเนี่ยผมเคยล็อกออกไป สองสาม ครั้งนะครับและเคยมีอยู่สองครั้งคือเอากลับเข้ามาแล้วมันกระตุกนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่า สาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรคือมันค่อนข้างจะ มีความย้อนแย้งมีความสับสนค่อนข้างจะเยอะนะ เออ ว่าทำไมบางรอบเอากลับเข้ามาแล้ว กระตุกนะครับทำไมบางรอบเอากลับเข้ามาแล้วไม่ค่อยมีปัญหา อย่างอันนี้ก็ถือว่ากระตุกน้อยนะครับ ยังถือว่าเล่นได้ไปเทียบกับ ไอ ดี ที่หนึ่งนี่คือ ไม่ได้นะ ไม่ไหวนะครับ อ่าส่วน ไอ ดี ที่สามเนี่ยผมรู้แล้ว มันก็มีอาการกระตุกนิดๆนะครับ ถ้าเกิดเจอ การปล่อยไอเทมนะ แบบรัวๆนะครับอ่ะสัปดาห์นี้เข้ามาอยู่ที่ตำนานสองกันอีกครั้งนึงครับ ก็ต้องรีบต่ายนะ ต้องรีบต่ายกันนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะครับ ช่วงเวลานี้อาจจะมีคนอ่าทำ แลนด์มาร์คหรือเปล่านะ หรือเปล่านะครับ อ่ะเจอคนนี้เขาจะชนะผมได้ไหม อ่ะไปตีดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวไม่มี แลนด์มาร์คทีมแบบนี้สู้ผมได้ไหมอ่ะไม่น่าจะสู้ได้มั้ง ลองไปตีดูแล้วกันอ่ะเป็นธงอินโดนะครับ ไม่น่าจะใช่คนไทยนะ เออ ตีคนไทยนี่คือ โอ้โห เวลยูสามสิบเอ็ดเอง อ่ะแบบนี้ น่าจะเอาชนะได้อยู่นะครับ ส่วนโคโรโบรอบหน้ามีคนถามมาเยอะจริงๆ คือไปชุมชนกันไม่เป็นเลยเลยไงเนี่ย เออไปชุมชนมาที่แอป YouTube นะครับ เข้าที่แอป YouTube พิมพ์หาชื่อช่องผมนะครับ TKrangers แล้วก็กดที่รูปเจ้าหมี ที เค เนี่ยหนึ่งที มันจะเข้ามาที่ช่องแบบเข้ามาที่ช่องโดยตรงนะครับ ก็จะมี playlist นะครับอ่ะสำหรับน้องๆที่เล่นกันใหม่ๆนะ คลิปต่างๆนะครับ ผมทำเอาไว้ค่อนข้างจะเยอะละ ลองไปหาดูเอานะครับ แล้วก็ในชุมชนก็จะเห็นเลย playlist วิดีโอหน้าแรกนะครับ ชุมชนนะครับ ชุมชนก็จะลง ในส่วนของโคโลโบเดือนหน้าเอาไว้ แต่ว่ายังไม่ชัวร์นะ แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือกำลังติดตามข้อมูลอยู่นะครับ แต่เรียกได้ว่ามีความเป็นไปได้นะ มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าแหล่งข่าวนี่คือ มีความชัวร์อยู่นะครับ แค่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ซึ่งผมก็เตรียมละ เตรียมละ ตัวละครหลักสี่ตัวนะครับ อ่า น่าจะรู้กันแล้วนะ ตัวละครหลักสี่ตัวนะครับ เออ กอนคิรัวนะครับ อ่า แล้วก็เพื่อนอีกสองตัวนะครับ ริโอเลโอนะครับ แล้วก็อีกคนนึง <laughs> ชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ เออ นั่นแหละ ประมาณนั้น แล้วก็ไอตัวนักมายากลนะครับ น่าจะเป็นตัวจุดตีนะครับ อันนี้คือพูดลอยๆนะ มันยังไม่ชัวร์นะครับ เดี๋ยวเอาไปพูดแล้วแบบว่าไม่ใช่นี่เงิบนะ เออ เพราะว่าผมยังไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าข้อมูล มันยังไม่ได้เข้ามาที่ตัวเกม อ่ะ เจอคนไทยเยอะนะครับ ขอยังไม่แจกนะ ขอยังไม่แจก ถ้าทีมนี้เขาตีผมเนี่ยเขาชนะผมได้แน่เลย ฉะนั้นไม่ตีดีกว่า คะแนนน้อยนะ ขอหาคะแนนสูงๆนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย ที่มันจะต้องเจอแต่ทีมในลีกเดียวกัน โอ้ เป็นเรื่องจริงนะ ต้องตีในลีกเดียวกันนะ เหมือนเขาต้องการให้เราเนี่ย ตีกันเองนะ อ่ะ เจอทีมนี้ ธงอิหร่านด้วย เออธงนี้แต่ไม่แน่นะครับมีคนบอกว่า เป็นคนไทยก็มี แล้วก็เนียนนะอ่ะผมก็ auto เลยดีกว่าเป็นการเหยียดหยามกันสูงสุดนะ ดูแลน่าจะชนะได้ครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เอ่อเก็บ ruby ครับทำคลิปนี้ออกมาไม่รู้จะทันไหมคือเตือนไปแล้วนะครับหนึ่งครั้ง ว่าเรามีโอกาสเก็บ ruby กันสามรอบนะครับก็คือเพิ่งจบรอบนี้ไปแล้วก็เสาร์หน้าแล้วก็อีกเสาร์หนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นอ่า collabo และ collabo จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ แต่อย่าง Hunter Hunter นี่ผมว่าน้องๆน่าจะรู้จักเยอะนะครับคือจริงๆเนี่ยมันซีรีส์มันเป็นตอนยาวนะครับเอ่อซึ่งตอนช่วงแรกๆที่ออกมาเนี่ย ผม เรียนมหาวิทยาลัยอยู่ เออเดี๋ยวมันจะรู้อายุกูไหมวะเนี่ยเออผมเรียนมหาวิทยาลัยอยู่นะครับช่วงที่มันออกมาแรกๆก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นการ์ตูนยุคใหม่นะครับเป็นโชเนนอะโชเนนก็คือเน้นเด็กกลุ่มผู้ชายนะครับที่มาดูกันแล้วก็เอ่อซีรีส์ล่าสุดปัจจุบันก็ยังมีอยู่ผมก็เลยคิดว่าน่าจะรู้จักกันหมดนะอ่าผมก็อยากให้มันมาเหมือนกันนะครับเพราะว่ารูบี้นี่คือทั้งสาม ไอ ดีครับต้องเรียกได้ว่าเดินหน้าบันเทิงแน่นอนรุ้นกันแค่ว่ากลางสัปดาห์นี้อังคารพุธพฤหัสจะมีอีเวนต์อะไรมาเป็นพิเศษหรือเปล่าถ้าไม่ได้มีตัวพิเศษกลางเดือนผมก็ไม่เปิดนะถ้าเป็นโคนี่อามาเทสึกับเจ้าบราวสกุโยมิผมก็ยังไม่เปิดนะครับไปรอ collabo ทีเดียวเลย ไอ ดี หลักน่าจะมีเก้าร้อย ruby นะครับ ไอ ดี สองก็คือ ไอ ดี นี้ น่าจะมี พันกว่าเลยล่ะเพราะว่าก็คงไม่เปิดละ ไอ ดี นี้อย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะได้เปิดกันค่อนข้างจะรัวนะส่วน ไอ ดี ที่สามนะครับก็น่าจะคีรัวเหมือนกันก็คงจะเก็บ ruby อย่างต่ำๆน่าจะมีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับฉะนั้นเดินหน้านะครับเปิด ruby กันทั้งสาม ไอ ดี นะเปิดการสนั่นเมืองอย่างแน่นอนครับเพราะว่าต้องการตัวโหดๆทั้งสาม ไอ ดี เลยนะครับเพื่อที่จะมาทดสอบเล่นอะไรต่างๆนะครับมาให้เพื่อนๆเนี่ยดูกันนะอ่ะอย่าง ไอ ดี นี้ครับ โอเคมาให้ดูกันนิดนึง ไอ ดี นี้สร้างมาแปดเดือนแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าผมเนี่ยไปเล่นแบบ เล่นแบบว่าบ้าคลั่งอ่ะประมาณสักหนึ่งเดือนตอนนั้นยังไม่มีบัฟนะครับก็ใช้เวลาสองสัปดาห์นะครับก็ ขึ้นมาถึง ยู ยี่สิบห้า นะสองสัปดาห์นะครับแต่ว่า ไอ ดี ที่สามเนี่ยมันมี buff แล้วก็ เล่นแบบว่ามีแนวทางที่ดีกว่าเดิมครับที่ผมขึ้นมาไวมากเพราะว่า stage พิเศษเนี่ยผมสามารถผ่านได้ในวันแรกเลยนะครับเพราะว่าเปิดกาชาไปดูคลิปกันเอาแล้วกันนะสำหรับ ไอ ดี ที่สามว่าผมไปเปิดได้ตัวอะไรแล้วก็เอ่อได้เกียร์ได้เกียร์นี่คือเป็นเกียร์ปั้นครับได้เกียร์ปั้นไวนะครับมันก็เลยสามารถเล่นด่านพิเศษทั้งหมดเลยนะครับผ่านได้ในวันแรกนะผมก็เลยขึ้นได้ไวมากส่วนไอ้เจ้า ไอ ดี นี้เนี่ยไม่มีตัวนะครับผมก็เลยขึ้นค่อนข้างจะช้าอยู่เหมือนกันนะแล้วก็หลังจากหนึ่งเดือนสองเดือนที่ผ่านมาก็เนี่ยครับเท่าที่เห็นนะแปดเดือนหยุดอยู่เท่านี้นะครับทางทางที่ก็น่าจะขึ้นไปถึง ยู สี่สิบ กว่าแล้วล่ะแต่ว่าไม่ได้เล่นนะครับแต่ก็ยังปั้นอยู่นะยังปั้นอยู่นะครับ ในส่วนของ stage พิเศษก็ยังมีเก็บอยู่เพียงแต่ว่าประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าเกิดคนเล่นกันต่อเนื่องเนี่ยก็จะมีกบนะครับนี่ มีกบเยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นกบเหลือๆมานะครับ เดี๋ยวก็คงจะไปไล่เก็บเพิ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนิดนึงเหมือนวันนี้จะไม่ได้เข้าเกมเลยนะครับ ไอ ดี นี้ทั้งวันเลย รูนก็ไม่ค่อยมีให้ย่อยนะครับ เจอกระดานแบบนี้ไม่เล่นครับ เจอกระดานไม่ดีก็ไม่เล่นนะอ่ะโอเค วันนี้มาตักเตือนกันประมาณนี้นะครับ ว่าไอ้เจ้าถุงทองเหลืออีกสองวันนะครับ ก็ลองคำนวณกันเอาให้ดีๆนะครับว่ามันจะทันไหมได้รูบี้มาสี่สิบเนี่ยรีด่านจะคุ้มไหมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับกลางสัปดาห์รอดูนะครับ ส่วนเดือนหน้าและก็ข่าวโคราโบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มีปุ๊บแจ้งทันทีนะครับกับช่อง TKrangers นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ